สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ กับหัวข้อคำทำนาย คนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบ เขามีคนในใจของเขาแล้วหรือยัง เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานตัวตนของเขากันก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ เขาเป็นคนแบบไหนบ้าง เขาเป็นคนยังไง นิสัยใจคอของเขานะคะ ได้ไพ่สามไม้ค่ะ ได้ไพ่หกเหรียญค่ะ ได้ไพ่ The Chariot แล้วก็ได้ไพ่สิบดาบนะ ตามมาด้วยไพ่คิงไม้ค่ะ บุคลิกตัวตนของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชัดเจนนะ เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะ เขาเรียกเป็นคนที่เครียดได้ง่าย แต่ความเครียดของเขาเนี่ย เขามักจะเครียดเกี่ยวกับในเรื่องของงานของเขา เขาเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของหน้าที่การงานเขามากๆ เขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองด้วย เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของหน้าที่การงานมาเป็นอันดับหนึ่ง พูดง่ายๆว่าคนคนนี้เป็นคนที่บ้างาน และเป็นคนที่ทำงานเยอะด้วยนะคะ เวลาพักผ่อนแทบจะไม่ค่อยมีเลย บุคลิกเขาจะเป็นคนที่ดูสุขุม เป็นคนที่เก่ง ไพ่ The Chariot เพราะนั้นจะบ่งบอกว่าคนคนนี้น่ะ เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ อาจจะเป็นคนที่อาจจะออกใจร้อนนิดๆด้วยซ้ำไปนะ แต่ด้วยนะคะ หลายๆอย่างที่รวมกันขึ้นมาเป็นตัวเขาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าทำให้เขามีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นในความในความเป็นตัวของตัวเอง ในความเป็นตัวของตัวเขาเนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ถ้าณตอนนี้เวลานี้ เขามีใครไหม เขายังไม่ได้มีใครนะคะ เขายังไม่ได้มีใคร เพราะว่าชีวิตเขาวันๆเนี่ย เขามีแต่ในเรื่องของหน้าที่การงาน การทำงาน การทำ การหากิน ไอ้การทำงาน การทำมาหากิน แล้วก็การหาเงินหาทองของเขา ไพ่หกเหรียญนะคะ จะบ่งบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ เขาเป็นคนที่ถ้ามีแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่หวงนะคะ เขาเป็นคนที่ดูแลคนรอบข้างคนรอบตัวเขาได้ดีมาก คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขานะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีครบเครื่องเลยแหละ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องความเก่งความฉลาดความขยัน แล้วก็ความที่เป็นคนที่มีน้ำใจด้วย เป็นคนที่ใจบุญนะ คนคนนี้ วันนี้เราจะมาดูพลังงานตัวคุณนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ ได้ไพ่เก้าดาบ ได้ไพ่สองเหรียญค่ะ ได้ไพ่ สิบเหรียญ ได้ไพ่อัศวินไม้ แล้วก็ได้ไพ่ The High Priestess นะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่คิดมากคุณเป็นคนที่คิดเยอะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวค่อนข้างจะง่ายมากๆหลายๆอย่างนะคะที่คุณมักจะชอบคิดไปเองกังวลไปเองนะคะเป็นคนที่คิดมากเขาเรียกว่าคิดเกินเรื่อง นะคะ บางทีปัญหามันเล็กๆน้อยๆแต่คุณอาจจะคิดไปไกลคุณเป็นคนที่ขี้กังวลเป็นคนที่วิตกกังวลได้ค่อนข้างง่ายมากแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยวางอะไรเกี่ยวกับเรื่องความคิดของตัวเองนะเขาเรียกว่ามีพลังงานในเรื่องของความคิดทางด้านความเครียดสะสมอยู่ในความคิดของเราค่อนข้างเยอะถ้าคุณปล่อยวางเรื่องความเครียดต่างๆเหล่านี้ได้เรื่องความคิดมากอะไรไปได้เรื่องความวิตกกังวลมากจนเกินไปเนี่ยถ้าคุณตัดเรื่องเหล่านี้ออกไปได้บ้างนะชีวิตคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะคะแต่การที่คุณรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีความสุขนะเป็นเพราะว่าหนึ่ง คุณเครียดมากเกินไปคุณวิตกกังวลมากเกินไปแล้วคุณไม่ค่อยปล่อยวาง นะคะสองคุณเป็นคนที่คาดหวังเรื่องราวต่างๆในชีวิตเอาไว้ค่อนข้างสูงมาก ในเรื่องของความรักของคุณก็ตามนะคะที่ผ่านมาเนี่ยความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยสมหวัง นะบางคนคุณอาจจะไปตกหลุมรักคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้ว นะแล้วคุณเป็นคนที่รักใครเนี่ยคุณรักแล้วคุณรักฝังใจคุณเป็นคุณเป็นคนที่ถ้ารักใครเนี่ยคุณรักแบบว่าหมดใจเลยแหละแล้วเวลาคุณผิดหวังเสียใจขึ้นมาเนี่ยก็เลยจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจค่อนข้างหนัก กว่าที่จะลบเลือนความรู้สึกตรงนั้นไปได้ไม่ง่ายเลย นะคะแม้แต่กับคนปัจจุบันที่คุณแอบชอบเขาก็ตาม นะคะคุณแอบชอบเขามานานแล้วคุณแอบมองเขามาตลอดเวลา บางทีก็อยากจะแสดงออกให้เขารู้ว่าเรามีใจให้กับเขาแต่เขาไม่กล้า กลัวเขาจะปฏิเสธ นะคะกลัวว่าเราจะต้องมานั่งเสียใจอีกแต่ยิ่งเก็บไว้คุณก็ยิ่งอึดอัดใจของคุณเองมากขึ้นเท่านั้นด้วยเช่นกันนะคะ คราวนี้เราจะมาดูนะคะว่าแล้วเขามีคนในใจของเขาแล้วหรือยังณตอนนี้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาเขาเยอะมาก มีคนให้ความสนใจเขาเยอะมาก ได้ไพ่ควีนไม้ค่ะ ได้ไพ่คิงถ้วยนะ แล้วก็ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ เขามีคนในใจของเขาอยู่แล้ว นะคะถึงแม้จะมีคนเข้าหาเขาเยอะมากมายเพียงใดก็ตาม นะไม่ใช่แค่เราที่ชอบเขามีคนชอบเขาเยอะมาก มีคนพยายามที่จะเข้าหาเขาเยอะมาก แต่เขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในตัวเองมีความหนักแน่นมั่นคงต่อคนที่เขารักนะคะเพราะฉะนั้นตัวเขาเองในตอนนี้ในใจเขานะคะเขามีคนในใจของเขาอยู่แล้ว แล้วคนในใจของเขาคนนี้นะคะก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาเป็นคนที่มีความรักแล้วเขาจะรักและซื่อสัตย์ต่อคนที่เขารักเพียงคนเดียวนะคนคนนี้เขาจะไม่หวั่นไหวอะไรไปกับสิ่งยั่วยุรอบข้างได้ง่ายนะคนคนนี้นะคะ ไพ่ควีนไม้นะเขามีคนของเขาอยู่แล้วคนคนนี้ของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะรู้จักจากจากการทำงานร่วมกันนะคะหรือตอนนี้เขาอาจจะทำงานร่วมกันอยู่นะมีเป้าหมาย มีแผนในอนาคตของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนต่อกันและกันนะ คราวนี้เรามาดูตัวคุณนะคะแล้วตัวคุณนะจะเป็นยังไงต่อไปนะในเรื่องความรักของคุณได้ไพ่ Tower บางคนคุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแหละนะคะก็เลยทำได้แค่เพียงแอบชอบแอบปลื้มเขาอยู่ห่างๆไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าบอกเขาไปเพราะรู้ว่าถึงบอกเขาไปถึงแสดงออกไปนะคะเราก็คงไม่มีโอกาสได้สมหวัง ได้แต่แอบมองเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะบางคนคุณอาจจะไปแอบส่องดูติดตุติดตามดูความเคลื่อนไหวของเขานะคะผ่านสื่อโซเชียลด้วยซ้ำไปคุณไม่สามารถที่จะ ดึงใจตัวเองออกมาจากเขาได้ นะคะไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเขาได้ ได้แต่คิดถึง ได้แต่แอบชอบอยู่อย่างเงี้ย นะคะแต่ในความเป็นจริงเรารู้อยู่แล้วนะคะว่า ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้ในความสัมพันธ์นี้แค่ได้แอบชอบเราก็มีความสุขแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่คุณแอบชอบเขามีคนในใจของเขาอยู่แล้วค่ะ